ครับสวัสดีครับ FC ช่องวิถีพาไปทุกท่านนะครับขณะนี้นะครับเราก็ได้มายังจุดที่ น้องดลนะครับบอกว่า จะพาวัวมากินหญ้าแล้วก็มากินน้ำนะครับตรงบริเวณสระแห่งนี้นะครับพิกัดนะครับของ ฝูงวัวของน้องดลนะครับก็อยู่ที่บ้านสองคอนตำบลหนองตะไก้ใช่ไหมครับครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับเจ้าของวัวฝูงนี้กันครับว่ามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไรนะครับอายุเท่าไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับน้องดล ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อดลครับ
ครับ
อายุ18
อายุ18ปีตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนครับน้องดล
วิทยาลัยเกษตรครับ
วิทยาลัยเกษตรเนาะครับเนาะ ครับห่างจากที่บ้านกี่กิโลครับที่เรียน
40ครับ
40นะครับ น้องดล เลี้ยงวัวมานานหรือยังครับตัวน้องดลเองนะครับ
ตั้งแต่ป.1 ครับ
ป.1 เลย <laughs> 7โอ้ก็10ปีกว่าแล้วเนาะครับตอนนี้อ๋อ คือโตมาก็เห็นวัวมาเลยตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ ก็ชื่นชอบวัวรักวัวมาตั้งแต่เด็กเลยครับแล้วอย่างเราเรียนตอนนี้คือเราแบ่งเวลายังไงครับในการมาช่วยทางบ้านเลี้ยงวัวนะครับ
วันหยุดแล้วก็ช่วงเวลาไม่มีเรียนครับ
อ๋ออย่างวันนี้ก็คือมาได้ใช่ไหมครับ
มาก
อ๋อครับครับครับก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับสังเกตว่า คนเลี้ยงวัวยุคหลังๆมานี้นี่อายุจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับวันนี้น้องดลจะพา FC ช่องนะครับมาชมวัว วันนี้มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับน้องดล
น่าจะประมาณ35พี่
ฝูง 35ตัวครับโดยประมาณเนี่ยครับกำลังไปกินน้ำใช่ไหมครับตอนนี้ครับ มาประจวบจังหวะพอดีเลยนะครับ ดูแลยากไหมครับช่วงนี้น้องดล
ไม่ยากเท่าไหร่
จะพาพี่เดินทัวร์เลยครับ มันช่วงหน้าแล้งในแหล่งอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
ก็กินแบบนี้นะพี่
อ๋อ
แล้วก็กินฟางตอนเย็นนิดหน่อย
อ๋อกินฟางด้วยครับผม
แล้วแต่วัน
ครับ
วันไหนอิ่มก็ไม่ได้กิน
<laughs> อาหารหลัก ตอนเย็นก็คือฟางเนาะ
ครับ
ดูแลยากไหมครับน้องดลวัวสายพันธุ์เนี้ยครับ
ไม่ยากครับ
เออ ไทยกลางใช่ไหมครับนี่ลูกผสมใช่ไหมครับ
ลูกผสมบราห์มันแล้วครับเป็นบราห์มัน
บราห์มันครับผม อืม มีพ่อคุมฝูงกี่ตัวครับนี่
มีหนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวเนาะเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีเปิดราคาด้วยช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวจะ ให้น้องมาช่วย บอกราคานะครับว่าจะเปิดไปเท่าไหร่นะครับข่าวแว่วๆว่าตัวสีดำนะครับ เดี๋ยวไปพาไปชมแหล่งกินน้ำของวัวกันต่อเลยครับ อ่ะพาพี่น้องมาดูโครมแม่ลูกตัวนี้ครับ อายุกี่วันแล้วครับนี่
3 วัน
3 วันนะครับ โอ้ยหนุ่มน้อย
ตัวเมียพี่
ตัวเมียใช่ไหมครับ
ครับ
ผมนึกว่ามันหย่อนลงมาข้างล่าง <laughs> สายตาไม่ดีครับผมขออภัย แม่ลูกลูกเมียครับ อายุ3 วันนะครับ พ่อตัวไหนครับนี่ พ่อคุมฝูงนะครับ เราจะทับพ่อคุมฝูงนี่ไปประมาณกี่รุ่นครับถึงจะหยุดการทับนะครับน้องดล
ประมาณ3 รุ่น
3 รุ่นก็คือ
แล้วแต่ว่ามันจะออกลูกตัวผู้หรือตัวเมีย
อ๋อ คือถ้าเป็นตัวผู้มานี่คือขายออกเลยใช่ไหมครับ อ๋อครับผม ถ้าตัวเมียก็เก็บไว้3 รุ่นนี่คือหยุดแล้วใช่ไหมครับ หมายถึงพ่อคุมฝูงตัวที่ว่าเนี่ยครับ
ครับเสร็จแล้วบางทีก็อาจจะใช้ต่อไปอีกสักปีหนึ่ง
อ๋อ แล้วเราจะเริ่มมองหาแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าใกล้ถึงช่วงเวลาปลดตัวผู้ตัวคุมฝูงนะครับน้องดล
จะหาไว้
ก็จะหาไว้ใช่ไหมครับ อ๋อ มันมีตลาดนัดไหมครับแถวนี้
นี่ครับ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่สีคิ้วพี่
อยู่สีคิ้ว อ๋อ เวลาซื้อขายก็ไปที่นี่เลย
ครับ
เหมือนกับทางร้อยเอ็ดสารคามไหมครับ
แต่ที่นี่เขาไม่เอาวัวลงรถ
อ๋อ แสดงว่าเป็นคล้ายๆกันหมดเนาะโคราชชัยภูมิเนี่ยครับจะเป็นตลาดนัดที่มีลักษณะไม่เหมือนทางกลางๆอีสานครับท่านผู้ชมเพราะว่าทางโซนนี้ที่ผมเคยไปจะเป็นซื้อขายกันบนรถนะครับเหมือนที่น้องดลพูดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเอาตัวผู้ไปขายอย่างนี้เหรอครับ
บางทีก็โทรให้พ่อค้ามาเอา
อ๋อเขามารับอยู่นี้ก็มีครับ
ครับแล้วแต่ว่าจะได้ขายเท่าไหร่
ครับ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่คือก็ขายไปเยอะแล้วใช่ไหมครับ
ขายเยอะ
อืม
ขายตัวผู้
มีตัวไหนที่อยู่กับเรานานๆบ้างครับน้องดล มีไหมครับตัวแม่วัวตัวไหนที่อยู่แบบ เราเกิดมาก็เห็นนี่คือไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
มี
ครับ ตัวไหนครับพาไปชมหน่อย
อยู่น้ำ
อ๋อ
ลงน้ำ
<laughs> นะครับ FC บรรยากาศบ้านๆครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลนะครับ ก็ละแวกนี้ครับละแวกอำเภอสูงเนินอำเภอสีคิ้วนี่จะเลี้ยงวัวลักษณะนี้เยอะนะครับ ลูกผสมบราห์มันนะครับ นะครับ ไหนตัวไหนครับ ติดรั้วอ๋อตัวนั้นครับ นั่นคือ แม่พันธุ์ที่น้องดลบอกว่าอยู่กับ น้องมาตั้งแต่เด็กนะครับ แสดงว่าก็ให้ลูกมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ
ฮัลโหล อยู่ปานามัยเอารถเขาลงก่อนเดี๋ยวออกมาไม่เป็นไร
การดูแลโรคภัยไข้เจ็บมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบ้างครับน้องดลในหน้าร้อนนะครับ
หน้าร้อน ไม่ค่อยเจอนะพี่
ครับ
ส่วนมากจะเป็นพยาธิ
เป็นพยาธิใช่ไหมครับ ก็ดูน้องดลมีวิธีการดูแลยังไงบ้างครับ
ฉีดยาทุก6 เดือนครับ
อ๋อทุกๆ6 เดือนนะครับ
เพราะถ้าตอนไหนผมก็เป็น3 เดือน
ครับตัวไหนพร้อมก็3 เดือนครับ นี่ครับ อายุน้อยแต่ความคิดน้องก็ โตเกินวัยนะครับ FC สังเกตว่า ที่เรียน ที่วิทยาลัยเกษตรเรียนสาขาไหนครับ
ผลิตสัตว์ครับ
อะไรนะครับ
ผลิตสัตว์
ผลิตสัตว์ก็ใช้กับที่เราเลี้ยงได้เลยใช่ไหมครับอาชีพเราเห็นไหมครับเนี่ย นี่ความคิดของเด็กสมัยใหม่นะครับเวลาจะเรียนต้องเอาได้ เอามาใช้ได้จริงนะครับ FC วิทยาลัยเกษตรนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฝูงนะครับขนาดย่อมนะครับขนาดย่อม30 กว่าตัวนะครับที่ น้องดลได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กนะครับ ตอนนี้มีตัวไหนท้องบ้างครับน้องดล
มี สองตัวนี้ใกล้คลอดแล้ว
ตัวไหนครับตัวข้างในหรือข้างนอก
สองตัวเลยครับ
อ๋อนี่สังเกต
มันทับไล่กันมา
ครับ
นี่เริ่มเจ็บท้องเมื่อวาน
ครับ
เริ่มเดิน
อีกกี่วันครับเนี่ย
ไม่เกินอาทิตย์ก็ออกแล้วครับ
ไม่เกินอาทิตย์นะครับ ทั้งสองเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหดูท้องครับนี่ FC
อันนี้สาว
นมนี้ก็ เต็มที่แล้วนะครับนมนะ <laughs> นะครับ
อันนี้วัวสาว
ครับ ใกล้ได้กินน้องวัวแล้วครับ ตัวอื่นๆมีท้องบ้างหรือยังครับ
มีครับ
มีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ท้องเกือบหมดทุกตัวครับ
ท้องเกือบหมดเลยท้องเกือบหมดเลยนะครับ
ออกลูกแค่2 เดือนก็เป็นสัตว์แล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ทับแล้วนี่ก็ทับแล้ว
ครับ มีตัวไหนที่เขาเรียกอะไรนะทับรอบใกล้ใกล้ที่จะได้ปลดตัวผู้บ้างเลยครับ หมายถึงว่ารอบจำนวนที่ตั้งท้องมันน่าจะพอแล้วมีไหมครับน้องดลหรือว่า ตัวเมียนะครับ
ท้องครบหมดแล้วเหรอพี่หรือว่า
อืม
ตัวผู้ยังไม่ได้ปลด
ครับตัวผู้ได้เอามาอยู่ในฝูงกี่ปีแล้วครับนี่
เข้าปีที่สี่พี่
ปีที่4แล้วเนาะ ที่เราวางแผนไว้จะปลดปีไหนครับ
อีก2 ปีครับ
อีก2 ปีเนาะ
เพราะว่าผมเลี้ยงมาตั้งแต่ ได้13 เดือนแล้ว มันเลยอยู่นาน
อ๋อ ครับ เคยมีใครมาติดต่อให้ไปผสมพันธุ์ทับแถวแถวนี้บ้างไหมครับตัวผู้
มีครับ
ละแวกนี้เหรอครับน้องดลอืม
อยู่ข้างๆกัน
ครับผม
นี่ลูกสาวมัน
นะครับโอ้โตแล้ว
ท้องแล้ว
ตัวไหนครับตัวนี้ <laughs> ท้องแล้วด้วยนะครับ
จะคลอดแล้ว
ครับ
อีก2 เดือนก็คลอด
ครับ ลูกท้องแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
อืม
คู่กัน
ตัวขาวใช่ไหม
ครับ
ตัวขาวเป็นไงครับท้องหรือยัง
ท้องครับ
ท้องหมดแล้วโอ้โห
อันนี้ก็ทับแล้ว
นี่ก็ทับแล้วเรียบร้อย ครับผม คือถ้าเป็นสัตว์เป็นอะไรนี่คือน้องก็ต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่มีการทิ้งช่วงมีแนวคิดที่จะผสมหลอดไหมครับ
ผสมแล้วครับ
ตัวไหนครับ ตัวไหนบ้าง
นี่
อ่า
ลูกซีวาย
CY ใช่ไหมครับ ตัวนี้เนาะ
ครับ
CY ตัวนี้หรือตัวนี้ครับตัวนั้นนะครับอันนี้เป็นลูก
นู่นครับ
CY เนาะ
นี่พ่อซื้อ
ผลผลิต กี่เดือนแล้วครับนี่
5 เดือนครับ
5 เดือนนะครับ นี่คือลูกผสม ที่ผสมหลอด
ครับ
มีกี่ตัวครับในฝูงนี้
3 ตัว
3 ตัวใช่ไหมครับ
4 ตัว
อ๋อ ครับนี่ครับหลากหลายครับหลายแบบเลยในฝูงวัวฝูงนี้นะครับมีทั้ง ทับตัวแล้วก็ทับหลอดนะครับ ถ้า พี่น้องที่ อยู่ทางต่างจังหวัดในอีสานหรือว่าในจังหวัดอื่นๆที่ถ้าจะสนใจ วัวของน้องดลนี่คือมีช่องทางการติดต่อช่องไหนบ้างครับผม
เฟซบุ๊กก็ได้
ครับ Facebook ชื่ออะไรครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้
ดนดนดน
ดนดนดนใช่ไหมครับ ได้ยินว่าน้องเล่น TikTok ด้วยใช่ไหมครับครับ TikTok ชื่ออะไรครับ
ดนดน708
ครับดนดน708นะครับโอเคครับผมขอฝากหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อกลับด้วยครับน้องดน
082 183 3593
0ครับผม 0821อะไรนะครับ
183
183แล้วก็
359
3593นะครับน้องดนนะครับย้ำพิกัดอีกรอบพิกัดอยู่ที่บ้านสองคอนตำบลหนองตะไก้ครับอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ FC ทุกท่านติดถนนหมายเลข24นะครับเข้ามาไม่ไกลนะครับจากถนนใหญ่นะครับตรงนี้นะครับจะเจอกับรพสตใช่ไหมครับตรงนี้แล้วก็จะเป็นอบตนะครับตรงถนนเส้นนี้นะครับ นี่ครับก็ฝากไปด้วยนะครับฝูงนี้นะครับของน้องดนนะครับ หนุ่มน้อยอายุ 18 ปีนะครับ ผู้รักการเลี้ยงวัวเป็นชีวิตจิตใจนะครับผม ครับ ครับสำหรับการ ถ่ายทำคลิปนะครับสำรวจการเลี้ยงวัวสกู๊ปพิเศษนะครับ ฝูงวัวของน้องดลนะครับ อยู่ที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาประจำวันนี้ก็ขออนุญาตยุติการถ่ายทำลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ โอกาสหน้าก็หวังว่าจะได้มาแวะมาเวียนน้องดลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้น้องดลฝากถึง วัยรุ่นที่อยากจะมีอาชีพ เลี้ยงวัวนะครับ มีวัวเป็นของตัวเองครับ น้องดลมีข้อคิดอะไรให้เพื่อนๆบ้างครับผม
เลี้ยงก็เลี้ยงด้วยใจรักอะครับ
ครับ
อย่าเลี้ยงตามกระแส
ครับ
มันจะขาด
<laughs> ต้องใจต้องมาก่อนเนาะ
ครับต้องมาก่อน
ครับ เนี่ยครับ ได้แล้วนะครับ ไอเดียจาก ข้อคิดดีๆ จากน้องดลนะครับ มีใจทุกอย่างก็ง่ายไปหมดเนาะครับเนาะ ครับ ครับ ขอบคุณมากครับน้องดลครับ สวัสดีครับ